สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบนะการใช้ VBO นะครับเวอร์ชันใหม่นะครับ เป็น extension นะ ตอนนี้อยู่เป็น beta นะครับ test beta กันอยู่ที่ 3.0.10 นะครับ โอเคนะครับ ก็ ตัวอย่างนี้ผมดาวน์โหลดมาจาก 3D Warehouse นะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูด้วยว่าเป็นงานระบบที่ผมยังไม่รู้จักมาก่อนนะครับ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าผมเองเนี่ยรับงานมา แล้วผมก็ดีลงานกับบริษัทเนี้ยหน้าที่ผมก็คือทำงานให้บริษัทนี้ด้วย แล้วผมก็ทำ library ด้วยนะครับ เรามาดูซิว่าถ้าเราทำงานแบบ ปกติก็คือการสร้างโมเดลอย่างเดียวเนี่ย มันก็ต้องเหนื่อยตลอดเวลาถูกไหมในการทำงานเรียนเปลี่ยนแก้อะไร นะครับ แต่ถ้าเราทำวางระบบ BIM SUBIM นะครับ การใช้เครื่องมือช่วยตัวนี้ก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเรามาดูกันนะครับว่าความหมายมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำงานเนี่ยให้เหมือนโปรแกรมราคาแพงเลย คือทุกอย่างมันจะต่อ auto นะครับ มีการเลื่อนปรับแก้อะไรถอดวัสดุอะไรได้เนี่ย มันจะ auto ซึ่ง ทำได้นะครับ ด้วยเครื่องมือง่ายๆตัวนี้นะครับ VBO PIPING Pro นะครับเวอร์ชันใหม่นะเวอร์ชัน3เนี่ยเป็นความร่วมมือกันนะระหว่างบริษัทนะครับ SketchUp Home นะหรือบ้าน SketchUp จำกัดนะครับบมจบ้าน SketchUp ของผมเองนะครับ อาจารย์ป้อมนะครับ ซึ่งเป็นแอดมินในเรามีเพจบ้าน SketchUp นะครับที่มีคนติดตามนี่เกือบ 200,000 คนแล้ว เรามีช่อง YouTube นะครับเกือบ 70,000 คนแล้วนะครับ ชื่อว่า SketchUp Home นะครับ SketchUp ภาษาอังกฤษแล้วก็ Home นะครับ เรามีเว็บไซต์นะครับ sketchupthai.com นะครับที่สอน SketchUp ฟรี แล้วก็มีลิงก์ดาวน์โหลดอะไรมากมาย เป็นคอนเทนต์ออนไลน์นะครับที่ถือว่าเป็นเว็บไซต์อันดับต้นๆของไทยด้วยนะครับ แล้วก็เรามีเว็บไซต์ชื่อ Product Connect นะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อข้อมูลจากเว็บไซต์ของเรานะเป็นที่ Product เข้าสู่โปรแกรม SketchUp ได้เป็น3มิติด้วย แล้วก็มี extension ที่ชื่อว่าตัว Product Connect นะครับ ซึ่งก็เป็น extension ที่ช่วยในการนะครับลิงก์นะวัสดุก่อสร้างที่มีอยู่อย่างเงี้ยครับเข้าไปใน โมเดล3มิตินะครับ จริงๆเรามีเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เริ่มเลยนะ ก็ เริ่มแรกนะครับ เรามาที่ตัว VBO PIPING Pro นะครับ แล้วกดคำสั่ง new นะครับ แล้วก็เราก็มาบอกว่าเป็น นะครับ เป็นงานแล้วกันนะ เป็น นะครับ Company A นะครับ Company A แล้วกัน นะครับ โอเค เป็น นะครับ working with pump นะครับง่ายๆโอเค sizing ก็คือนะครับ sizing นี่คือเราต้องเลือกได้ว่าจะให้มันเป็น round หรือเป็น 2D dimension round เนี่ย round ก็คือเป็นท่อกลม นะครับ แล้วก็ส่วนตรงเนี้ย two dimension ก็คือเป็นพวก HVAC HVAC เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยม นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม ซึ่งในกรณีเราเลือก round นะครับ โอเค direction distinction เนี่ยอันนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับ เพราะว่ามันมีส่วนของการทำพวกท่อที่ปกติท่อเนี่ยมันก็จะไม่มีการบิดอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นงาน นะครับ พวกนี้มันก็มีโอกาสที่มันจะมีปัญหาเรื่องบิด แล้วก็ ไม่ต้องติ๊กนะครับ auto clear นะครับ ต่อไปก็คือ author ก็คือทำโดยใครครับ SketchUp Home แล้วก็ category ครับ ก็เป็น pipe เนาะ เป็น pipe เป็น plumbing แล้วกันนะครับ โอเค save ครับเมื่อ save ปุ๊บเราก็จะได้เป็น set library ใหม่มานะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะเริ่มทำงานกันโดยการเอาท่อมาครับ ท่อตรงนี้ก่อนนะ ซึ่งท่อตรงนี้ต้องเป็น component นะครับ อันนี้เป็นท่อ component นะครับ โอเค เอาละต้องเปลี่ยนแกนก่อนครับ แกนน้ำเงินจะต้องวิ่งขึ้นครับ โอ้โห นี่พอดีเป๊ะเลยนะครับ แกนน้ำเงินวิ่งขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแกนนิดนึงนะครับ ไปที่คลิกขวานะ change axis แล้วก็เอาแกนไว้ตรงกลางครับไปไปไปเรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เราก็ previous ไม่เป็นไร zoom extend ครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ ท่อตัวนี้ครับผมทาสีนิดนึงนะ เพื่อให้ทุกคนเห็นได้ว่าคือท่อตัวนี้ที่ผมทำไว้ผมทาสีให้ดูครับ เอาเป็นสีนี้แล้วกันนะเอาละครับ ต่อไปครับเราก็เริ่มจากการที่เรามาที่คำสั่งครับนะครับ collection editor ง่ายมากครับ easy and fun มาก แล้วก็มาที่คำว่า size ครับ size เนี่ยถ้าเราดูตรงนี้ชื่อเนี่ยนะครับ อันนี้คือผมเช็คมาแล้วมันคือ 50 มิลครับ diameter 50 มิลโอเค แล้วก็มาที่ size ครับ แล้วก็มากดบวกนะครับง่ายมากครับ แล้วก็ 50 มิลเรารับในมิลนะครับ 50 มิลนะครับ แล้วก็ auto generate นี่คือชื่อของท่อนะครับ เราก็ไม่ต้องยุ่งนะครับ ให้มันรันเองแล้วกันนะครับ อย่ากรอกก็กรอกนะ ผมไม่กรอกนะ add ไม่ add ปุ๊บมันก็คือท่อ diameter 50 มิลนะครับ description ยังไม่ต้องใส่นะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ท่อคืออะไรนะครับ โอเค จะได้มาครับ เราก็มาเริ่ม อันนี้คือ sizing ที่มันจะใช้ในการควบคุมนะครับ ไอ้ diameter ตัวนี้สำคัญมากนะ มันคือตัวควบคุมนะครับ ซึ่งถ้าเรา diameter นี้ต้องวัดจริงๆนะ วัดจริงๆจากตัวท่อเลยนะ เนี่ยมันคือ 0.05 ครับนะครับ ก็คือ 50 มิลนะครับ แล้วก็นี้คลิกขวานะ สังเกตได้ว่าอันนี้คือ component นะครับ โอเค ไปที่ pipe ครับ เราต้องดูด pipe ตัวนี้มาเป็นตัว library ครับ กดคำสั่งบวกครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ pick on model ครับ จิ้มปึ๊บ เรียบร้อยครับ pick on model ละ size ครับ ก็คือตัว 50 base size นี่สำคัญมาก base size เนี่ยคือถ้าเราไม่อยากให้มันสเกลนะครับ ให้มันขนาดเล็กลงหรือว่าเพิ่มขึ้นเนี่ย ให้เราพิมพ์ระยะเดียวกันกับตัวท่อเลย ก็คือ 50 มิลครับ scale length max scale length ก็คือว่าแบ่งเป็นท่อนไหม เราไม่ยุ่งนะครับ เราไม่ยุ่ง คือเราจะไม่แบ่งเป็นท่อนครับ แล้วก็ให้มันยิงยาวไปเลยครับ อ่ะ กด add ครับ เรียบร้อยแล้วครับ กลับมาดูนี่ครับ จะเห็นว่านี่คือท่อมาแล้วนะครับ อ่ะ save and exit ครับ อ่ะ ลองมาลากท่อดู ผมลากมา นี่ครับ ผมไม่กรุ๊ปนะครับ จากนั้นมาผมกดเลือกนะครับ Play เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมก็จะมีท่อมาแล้วนั่นความหมายคือผมสามารถจะเข้าไปแก้ไขท่อได้ นะครับนะก็ เดี๋ยวก็สร้าง ต่อไปเรามาสร้างข้องอก่อน จุดนี้ครับ ข้องอ90นะครับ ข้องอ90โอเค เราก็ไปหาข้องอ90ซึ่งดูเหมือนจะเป็น long radius เลยนะ ตัวนี้ครับ มันมี2ตัวนะ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน เป็นตัว short radius นะครับ ก็อันนี้คือชื่อนะ เดี๋ยวเขามาเล่นไหม โอเค ก็มาที่ตรงนี้ครับ ง่ายมากเลยดูนะ ง่ายมาก easy and fun ครับ ก็มาที่ตัวE 90กดบวก แล้วก็กดดูดครับ เป็น component นะ ดูดตรงนี้ครับ คลิก โอเค C length ก็คือระยะที่มันจะสอดเข้าไปนะครับ อ่ะผมเอา0ก่อน ไม่เป็นไร ก็คือระยะที่มันท่อจะสอดเข้าไปครับ เพื่อใช้ในการทำเป๊ะๆเลยนะ อยู่ที่ว่าจะเป๊ะๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เราเอา0ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยปรับ ไซส์ก็คือ50ก่อน base size ก็คือ50มิลครับ ให้มันอยู่ในขนาด50มิล นะครับ base size มัน ซึ่งเราเลือก50มิลนะ โอเค ลองเลือกไปก่อน เดี๋ยวจะเข้าใจเองนะครับ โอเค อ่ะ กด add ครับ แล้วก็ save และตอนนี้ครับ เราลองมาอัปเดตดูครับ ตอนนี้ e 90มาแล้วนะ กดอัปเดตครับ เมื่ออัปเดตปุ๊บนะครับ จะเห็นว่าตัวท่อของเราเนี่ย มันจะอยู่คนละจุด นะครับ กับตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เราต้องมาหมุนเองครับ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะกลับมาตรงนี้ก่อนนะ แล้วผมจะปรับไอ้ตัว ระยะ insert นะครับ ท่อเข้ามาตรงนี้เป็น1แล้วกัน นะครับ save แล้วผมก็ลองอัปเดตอีกทีหนึ่ง อ่ะ อย่างนี้จะง่ายดีครับ แล้วก็ตอนนี้เราเข้าไปข้างในตัว component ด้วยนะ เพราะว่าแกนตรงนี้มันจะบิดอยู่ ซึ่งตอนทำครั้งแรกเนี่ยเราไม่ได้สนใจตรงนี้แกนครับ แต่ตอนนี้เรามาหมุนเองเอาครับ ว่าเราไม่รู้หรอกว่าแกนมันอยู่ตรงไหนครับนั้นเราก็หมุนเองครับ เข้ามาข้างในหมุนนะ ผมจะบอกไว้ก่อนว่าต้องหมุนเองนะ ไม่งั้นเราจะมีปัญหานะครับเราแกนปุ๊บแล้วก็หมุน เพราะว่า ตอนสร้างเนี่ย library ของที่คนเขาทำมาครับ กับตัวที่เราทำเนี่ยมันคนละตัวกัน นะครับอันนี้มันต้องอยู่ที่ว่าเราจะ90คือเราไม่รู้แกนของเขาอันเรื่องไหมครับอารมณ์แบบว่าเราไม่รู้แกนนะเราก็ต้องมาทำเอง นะครับแล้วก็ต้องมาปรับแกน ซึ่ง ตรงนี้ center ก็ไม่มีด้วยนะครับเราก็จับ center ไปตรงนี้ก่อน แล้วก็ยกขึ้นมา นี่ครับแล้วก็ นะครับอันนี้ก็ทำ คือเนื่องจากว่าจริงๆเขาควรทำ center ไว้นะแต่เราก็ไม่ทำ center ไว้แล้วก็ทำให้เราทำงานยากขึ้น คร่าวๆได้ไหมครับขอคร่าวๆนะ ด้านนี้เหมือนกันครับแล้วก็เลื่อน คือถ้าผมทำจริงๆผมจะเป๊ะๆนะผมจะมี center ครับ อ่ะแต่เอาแค่นี้พอก่อนแล้วกันให้เห็นว่ามันง่ายครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับเราก็ได้ตัวนี้มาแล้ว อ่ะต่อไปครับเราต้องอัปเดตนิดนึงครับง่ายมากเลยนะ common sense ง่ายๆครับแล้วก็กลับมาที่ตัว E90 นะครับแล้วก็กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้ผมจะอัปเดตใหม่ครับดูด นี่ครับดูดเสร็จแล้วแล้วก็ save แต่ตอนนี้ตัวใหม่แล้วครับตอนนี้เวลาผมสร้างท่อครับ แล้วผมก็ สร้าง fitting ครับ เห็นไหมครับตอนนี้ผมก็จะได้ <laughs> โอ้โหง่ายมากเลยครับนี่แหละคือหลักการที่ผมอยากให้ทุกคนลองดูนะว่า มันง่ายแค่ไหนนะครับ easy and fun มากที่โชว์ให้ดูนะว่าเป็นยังไงไอ้ตัวนี้ก็เสียไปแล้วครับเพราะว่าผมไปแก้มันใช่ไหมครับ นะอันนี้ก็เสียไปแล้วก็โอเคครับมันเถอะครับไม่เป็นไรอันนี้ก็ลบทิ้งไปแล้วครับไม่ใช้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับนี่ เคลียร์เนาะ โอเคครับก็ เอาตัวให้ดูอีกอันตัวนึงก็คือตัว ball valve นะครับเป็น อะไรสักอย่างไม่รู้น่าเป็น ball valve นะไม่เป็นไรครับแล้วก็มาลองดูก็เป็นแบบน่าจะเป็นตัว โอเค วิธีการคือนะครับเราก็มา บวกครับ แล้วก็มาที่ตัว socket นะตรงนี้คือตรงกลางเรียก socket กดบวก แล้วก็ มากดดูดครับ เรียบร้อยครับ C length นี่คือ0เอา1เอา1แล้วกัน1นะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่50 base size ก็คือ50นะครับ แล้วก็ add ครับ save โอเค base size 50 มิล C length เกิดอะไรขึ้นทำ save ไม่ได้ ending socket เดี๋ยวเราดูอีกทีครับ กดบวก เกิดอะไรขึ้น จิ้ม C length 1 base size ครับ50 มิล นะครับ แล้วก็ description ก็ไม่ต้องใส่ อ่ะ โอเค <laughs> โอเค อันนี้ก็เรามาใส่ครับ วิธีการคือเดี๋ยวผมก็จะสร้างท่อขึ้นมาอย่างหนึ่ง จริงๆ edit ได้นะ เดี๋ยวเขา edit นะ ลากมาแล้วมีเส้นเบรกตรงนี้นะ กึ่งกลางครับ เมื่อเบรกกึ่งกลางปุ๊บเนี่ย มันจะมีตัวกึ่งกลางขึ้นมาครับ เวลาเราสร้างท่อ อ่ะ นี่ครับ ปุ๊บปรากฏว่าไอ้ตัวนี้มันจะโดนสเกลนะครับ มันโดนสเกล อันนี้ก็undo ก่อน คลิกขวา แล้วก็นี่ครับ reset scale นี่ไง ไอ้ตัวชิ้นงานตัวนี้ครับ ดูให้ดีนะ คลิกขวานะ reset scale นะครับ มันโดนสเกลมา มันไม่ใช่สเกลจริงของเขานะครับ อันนี้ต้องบอกว่าการทำงานตรงนี้จะต้องมีความเข้าใจ SketchUp ระดับหนึ่งนะ คือเรื่องสเกล เพราะว่าชิ้นงานนี้โดนสเกลมานะครับ แล้วก็กดที่ครับ scale definition ให้มันเป็นนิยามตัวเดิมเลย ก็คือไม่ใช่นิยามตัวเดิม ให้มันถือว่าตัวนี้เป็นตัวจริง โอ้ยฟังดูแล้วอาจจะยากนะ เดี๋ยวพยายามอธิบายก็คือว่าเอาง่ายๆอย่างนี้เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนเพราะว่าผมอยากให้มันเข้าใจง่ายๆนะ เอาง่ายๆแบบนี้ครับ ไอ้เนี้ย make component ปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวนี้คือตัวจริง แต่ถ้าผมกด scale เมื่อไหร่ปุ๊บมาเนี่ย มันจะกลายเป็นตัวปลอม เพราะว่าตัวจริงอ่ะมันโดนสเกลไปแล้วนะครับ อย่างเงี้ย แล้วถ้าผมอยากให้มันกลับเป็นตัวจริงอ่ะทำยังไงคลิกขวาครับ แล้วก็กด reset scale เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นตัวปลอม มันจะกลายเป็นตัวนั้นเลย ตัวจริงเลย แต่ตอนนี้ผมต้องการตัวใหม่ให้เป็นตัวจริงทำไง ผมก็คลิกขวานะ ออกคำสั่งที่ชื่อว่า scale definition และตอนนี้ไม่ว่าผมจะทำอะไรก็ตามนะครับ มันจะ reset scale ไม่ได้แล้ว เพราะนี่คือตัวจริงครับ นั่นความหมายคือเจอเมื่อกี้ปัญหาเมื่อกี้นะครับ ปัญหาคือมีคนสเกลวาล์วไว้ เราคลิกขวานะครับ แล้วออกสั่ง scale definition ครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็จะดูดใหม่ ดูดไปที่ตัว socket นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะ แล้วก็ดูดใหม่ ซึ่งก็น่าจะโดยหลักการ save ก็น่าจะไม่มีปัญหา โดยหลักการก็น่าจะไม่มีปัญหา จริงๆครับ ไม่มีปัญหา แต่ปัญหาก็คือยังอยู่ครับ คือไอ้ตัวบอลวาล์วตัวนี้มันจะต้องหมุน ซึ่งการหมุนก็ง่ายมากครับ เราก็หมุน เข้าไปข้างในนะ เข้าไปเนื้อในนะครับ แล้วหมุน พยายามหมุนในรอบแกนนะ มันจะง่าย มันจะทำให้เราเข้าใจง่ายนะครับ ซ้ายเขียว ขวาแดง ขวาแดงครับ หมุน หมุนกลับมาด้านนี้ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะ จะได้มาล็อกแกนเขียวครับ ซ้ายเขียว แล้วหมุนมา นี่ครับ จะได้มาก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องเล็งให้มันตรงกันครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว จริงๆอ่ะมันควรมีแกนกลางนะ แต่นี้ไม่มีแกนกลางให้เรา เราก็ล็อก พยายามล็อกตรงกลางไว้ครับ นะแล้วก็ดึงลงมาชน นี่ อย่างนี้ครับ อันนี้คือตัวอย่างให้ดูนะ แล้วก็จริงๆอ่ะมันต้องอยู่ตรงกลางนะ กด0เป็น10ครับถ้าเจออย่างนี้ปัญหานี้ ต่อไปครับตรงนี้ เราก็พยายามเอาตรงนี้มาอยู่ตรงกลางของแกนครับ นี่ แล้วก็กด X-ray หมด คือถ้า library อ่ะเราวางตำแหน่งแกนดีอะครับมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมา ทำซ้ำซ้อนถูกไหมครับ อ่ะอันนี้ก็ มาดูกัน นี่ครับ ไอเนี่ยคือ1 1เนี่ยพอดีเป๊ะอะไรก็คือรัศมี1พอดีอันนี้คือแม่นยำมากส่วนตัวนี้ครับถ้าเราพิมพ์1เนี่ย ก็มันก็แทงเกินใช่ไหมครับ ดังนั้นเองเราก็ต้องมาแก้อ่ะแล้วก็มาที่แก้ซึ่งง่ายมากนะแล้วก็มาตรงนี้ครับมาที่ตรง socket แล้วก็กดตรงนี้นะ เห็นไหมครับนะ ถ้าเป็นโปรแกรม BIM เนี่ยทำ Family อย่างเงี้ยมันยากแต่นี่คือง่ายมากครับอันนี้เราก็ลองดู1ถ้า1เนี่ยมันคือ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองพิมพ์ให้ดูนะว่าเป็น0เป็นยังไงทุกคนจะได้เข้าใจภาพ0แล้วผมก็จะดูตรงนี้ดูนะดูตรงนี้มาแทน อ่ะ save โอเคอัปเดตนะ จะอัปเดตนะครับ คลิกแล้วก็กด อัปเดตตรงนี้ play อันนี้คือ1มันจะเต็มเลย เห็นไหมครับถ้า0จะเต็มอย่างนี้ถูกไหมอันนี้คือ1นั้นความหมายของผมคือก็ต้องเป็น1จุดกว่าใช่ไหม เราก็ต้องปรับนะครับ อันนี้ก็ต้องมานั่งคิดนะครับว่าเท่าไหร่นะอันนี้ต้องคือถ้ามัน library มันคงที่อ่ะเราก็จำได้อันนี้เอา1ลองเอา 1.2 ดู ต้อง try and error นะครับ ก็ ลองดูครับแต่จริงๆถ้าเราคำนวณเป๊ะๆนะครับเรารู้นะว่าเท่าไหร่แล้วก็ใส่ได้ อ่ะอย่างนี้ก็โอเคไหมครับนี่บังเอิญมากนะอยู่2นะที่ผมไม่ได้กะเลย นี่นั่งเทียนนะครับได้เรียบร้อยครับตอนนี้ได้แล้วเห็นไหมครับ อ่ะแค่นี้ครับตอนนี้เราก็เริ่มแล้วตอนนี้ผมถ้าผมทำงานนะครับทำตามแบบนี้นะก็คือผมโค้งมาตรงนี้ดึงขึ้นแล้วโค้งนะ ตรงนี้มีต่อตรงด้วย นี่ copying หรือเปล่า คืออะไรเนี่ย เป็นข้อต่อตัวเมีย อะไรก็อย่างไม่รู้เพราะว่าผมไม่รู้มาตรฐานเขาแล้วนะ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันทุกคนเห็นภาพนะ โอเคเดี๋ยวเราสำทางดู ก็ตอนนี้เวลาเราลาดท่อครับแล้วก็วิ่ง ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ มี อย่างเงี้ย นะครับแล้วเราก็ ใส่วาล์วก็ใส่ได้อ่ะใส่วาล์วตรงนี้ ใส่วาล์วตรงนี้ อ่ะเมกรุ๊ปนะครับแล้วก็กดรัน เรียบร้อยครับเสร็จแล้วเห็นไหมแล้วข้อดีคือ เราสามารถที่จะนะครับ มีคำสั่งนะ branch check branch แล้วเราก็กดคำสั่งเนี่ยดินสอครับ เราก็คลิกตรงนี้แล้วดึงลงได้ นะครับเห็นไหมครับเนี่ยแต่ถ้าเราดึงลงมาแล้วเนี่ยองศามันไม่ได้ มันก็ไม่มี fitting นะอย่างกรณีเมื่อกี้ผมดึงมาอย่างเงี้ยไม่ได้กดตรงกลางพอดี นะครับ ถ้ากดตรงกลางพอดีเนี่ยมันก็จะดึงได้ มันก็จะดึงเข้างอได้อย่างเงี้ย เห็นไหมครับอย่างเงี้ย อย่างนี้ นะ easy and fun นะครับแล้วก็ต่อไปคืออะไรครับ ต่อไปคือเราสามารถจะตรงนี้ได้ครับเนี่ย เราสามารถจะเลื่อนได้ ประแจ คลิกแล้วก็เลื่อนโอ้โหหล่อมากเลยเนี่ยเห็นไหมครับ คือถ้าเราทำงานแบบนี้ เห็นไหมครับว่าการทำโมเดล BIM เนี่ยเราจะเหนื่อยน้อยลง เห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย ง่ายมากๆเห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็จะเลื่อนได้ เลื่อนไปเลื่อนมาซึ่ง คือปกติแล้วแบบนี้มันจะอยู่ในโปรแกรมราคาเป็นหมื่นนะอย่างเยอรมันเนี่ยทรีสเก่งครับแล้วยิ่งกว่านะครับเราสามารถ edit part ใหม่ได้ด้วยครับอย่างเช่นเราต้องการจะแก้ทำแบบเป็น CAD นะครับเรากดตรงนี้นะกดคำสั่งนี้ แล้วก็เข้าไปข้างในครับ เราสามารถจะไปสร้าง part ใหม่ได้เลย โอ้โหโคตรประหยัดเวลาเลยครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่ทำแบบนี้นะ เหนื่อยครับชีวิตเนี้ยต้องทำงานแบบเหนื่อยมาก เนี่ยครับ โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวทำสามทางอีกตัวหนึ่งจะเห็นว่ามันง่าย สามทางนะครับง่ายมากๆอ่ะเราดูก็ สามทาง อ่ะเราพิมพ์ก่อน อีกตัวนี้สามทางแล้วก็เดี๋ยวเอาปั๊มมาใส่อีกทีก็ได้เอาปั๊มมาใส่อีกตัวนึง นะครับ อันนี้เช็ควาล์วแน่เลย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาตัวสามทางแล้วกัน ไปท้ายสามทางสามทางนี้ นะครับ ก็คลิกขวากันนะ เราเช็คก่อนว่าสเกลได้ไหมสเกลได้แล้วก็สบายครับก็กด ปิด branch ก่อน แล้วมาที่ตรงนี้ เราก็เห็นไหมมันง่ายไหมแล้วก็มาที่ตัว สามทางก็คือ T90 กดบวก ง่ายมากครับแล้วก็ดูด โอ้โหนี่ครับ ถ้าเรา นะครับจะตัดต้นไม้ทั้งวันนะครับเอาเวลา4ชั่วโมงไปลับขวาน เข้าใจไหมครับประมาณนี้นะคำพูดที่พูดหล่อๆนะครับ อันนี้ก็เอาหนึ่งก่อนแล้วกัน50 มิล โอเค add save แล้วก็มาทำ3ทางครับ Make group ครับ แล้วก็กดสร้าง ก็เห็นไหมครับก็จะมีตรงนี้ออกมาซึ่งแน่นอนครับเราต้องหมุนเองครับเข้าไปข้างในครับ แล้วก็หมุนครับ เรียบร้อยครับจากนั้นมาก็ปรับแกนครับ พยายามล็อกแกนให้ตรงซึ่งอย่างที่บอกไว้นะถ้าผมทำเองเนี่ยผมก็จะมีตัว center line แต่ตอนนี้คือเราก็กะเองได้ครับไม่ยาก SketchUp มัน easy and fun ครับเอาไปนี่ เห็นไหมครับแล้วก็ดึงตรงนี้มาให้ตรง แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เรียบร้อย3ทางมาแล้วครับ เราก็ กลับมาดูตรงนี้ครับ อันนี้มันเกินไปนะ เราก็กลับมาตรงนี้ครับ แล้วก็มาดูก่อน T90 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 ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ออกคำสั่งครับ ดูก่อน ดูตรงนี้ก่อน แล้วก็อันนี้เป็นสัก 1.1.2 เซฟ โอเค เราก็มากด อัปเดตครับ โอเค อ่ะ 1.2 เกิน นะครับ 1.2 เกิน เมื่อกี้ก็ถูกแล้วนี่เดี๋ยวนะ คือเมื่อกี้มัน1นี่ เดี๋ยวดู1อีกทีนะครับ อันนี้คือผมก็ลองสดให้ดูเลยนะ พร้อมกันนะครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ นี่ มันอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้เข้าไปข้างใน โอเค ก็ต้องเป็น0 ประมาณ 0.8 ได้ป่ะ ดูผิดครับ มันเข้าไปอีกนะ ศูนย์คือเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ โอเค อัปเดต ประมาณนี้ก่อนนะยิงส่ง ก็ได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะได้ ถ้าผมเข้าไปข้างในครับ ใช้คำสั่งตัว branch นะ กดตรงนี้ แล้วก็กดคำสั่ง edit proxy ครับ ตอนนี้ก็สบายๆแล้ว ผมก็จะมี wow นี่ wow เห็นไหมครับ แล้วก็เข้าข้างในนี้ ก็ข้องอ หา3ทาง ข้องอ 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 เห็นไหมครับ แค่นี้แหละครับ ข้อดีคือเราจะสามารถกด report ครับ มันจะ ประมาณ ให้เราครับว่ายาวกี่เมตร แล้วมันจะบอกว่าท่อยาวอยู่นี้ โคตรหล่อเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วนี่แหละครับคือหลักการที่เรา จะทำ library ของตัวเองได้ ซึ่งเห็นไหมครับว่าเนี่ยคือง่ายสุดๆ ง่ายสุดๆครับ ผมกล้าบอกกันเลยว่านี่คือวิธีการที่ทุกคนสามารถ change ตัวเองได้ทั้งองค์กรได้นะครับ นี่คือเครื่องมือที่เราพัฒนาร่วมกับนะครับทีมงาน VBO เวียดนาม BIM Object นะครับกับประเทศไทยนะ ซึ่งผมเองก็พยายามทำ BIM ให้กับประเทศไทยมานานนะครับ ซึ่งแม้วันนี้ครับงาน คิวเรามี plugin BIM ของงานโครงสร้างสถาปัตย์มาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คืองานระบบที่เราสามารถที่จะเอามาใช้นะครับในการ นะครับทำงานได้นะ อันนี้คือโอเคนะ ทุกคนเห็นภาพใช่ไหมครับว่าอันนี้คือซึ่งเราสามารถสร้าง object อะไรก็ได้มาใส่ครับนะครับ โอเค นี่คือตัวอย่างให้ดูให้ทุกคนเห็นนะว่ามันง่ายจริง แล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์ทุกคนนะครับอ๋อลืมไปเราสามารถที่จะนะครับ เก็บไว้ที่คราวหน้าได้ ต่อไปนี้ครับโอ้โหสำคัญเลยนะลืมบอกไปนะ ว่าเราสามารถจะเก็บ collection ครับนี่ save เราก็ไปเซฟไว้ครับ Company A Work แค่นี้แหละครับ เราก็นะครับทำงานได้แล้วนะ Gig Economy ครับ เราก็คราวหน้ามามีโปรเจกต์ใหม่มาอาจจะเซฟไว้ก่อนครับ เราตั้งชื่อ Project A จะได้มาครับ ตอนนี้ถ้าเรามีงานใหม่ใช่ไหมเราก็ไฟล์แล้วก็ new แต่ตอนนี้ครับ มีงานใหม่มาครับ กดตรงนี้ แล้วก็โหลด สวัสดีโหลด แล้วก็ไปที่ VBO แล้วก็ไปที่ Company Project A ตอนนี้เราก็สบายครับ แล้วก็ลากไป ทุกคนดูนะ ทำงานระบบ BIM มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ถ้าใครทำงานระบบ BIM ก็จะได้เปรียบ อันนี้ก็มีวาล์ว มีวาล์ว นะ อันนี้ก็มีวาล์ว อันนี้ก็มีวาล์ว โอเคครับ Make Group ครับ กดปุ๊บ เรียบร้อยครับ เสร็จเลย เราก็จะได้ท่อทั้งหมดมา แล้วก็อยากรู้ว่าประมาณเท่าไหร่ครับ ครอบทั้งหมดครับ กดตรงนี้ ปิด job ครับ at the end of the day ครับ เราก็รู้ได้เลยครับว่าท่อยาวเท่าไหร่ แล้วก็ fitting ทั้งหมดที่มีเท่าไหร่นะครับ เรียบร้อยเลย แล้วก็ส่งออกได้ด้วย Excel นะ ก็ส่งออกนะครับ ก็เลือกปุ๊บกด Excel ก็ส่งออกครับ Excel ก็ได้ list ของ BOM แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครทำงานร่วมกับระบบ BIM นะครับ อย่างกรณีของเรามีQuick BOQ เนี่ยก็สามารถทำงานร่วมกันได้นะครับ ซึ่งก็ถ้าเป็น Quick BOQ เนี่ยเซลล์ BIM 2ของเราครับ แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้ถอดวัสดุได้เลย BOQ เลยอ่ะอันนี้น่าจะมีประโยชน์ทุกคนนะครับ นี่รีวิวให้ดูว่า VBO Piping Pro นะ ทุกคนเห็นไหมผมรีวิวให้ดูสั้นๆ โคตรง่ายเลย ใครทำงานเหมือนเดิมๆอยู่แล้วนะโลกยุคนี้เป็นโลกที่ผู้นำผู้ตามต่างกันที่ไหนเลยครับ นวัตกรรมเทคโนโลยีครับ คุณอยากเป็นผู้นำหรือผู้ตามล่ะ คิดดูให้ดีวันนี้ครับ สวัสดีครับ